สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เทียนสิมาเฮ็ดแกงเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้า อันนี้คือผักที่เตรียมไว้เด้อค่ะ มีผักอีตู่ ผักติ้ว ผักขาค่ะ แล้วก็มะขามเปียกหน่อยหนึ่ง อันนี้ลูกโดดดอกค่ะนี่ นี่พริกที่เราตำไว้แล้วแล้วก็ตะไคร้ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะ ชามบักใหญ่เลย นี่น้ำกำลังเดือดเด้อค่ะเด้อนี่ เดี๋ยวจะเอา อันนี้ใส่เข้าไป นี่ใส่ก่อนเด้อค่ะนี่ ใส่ลงไปแล้วกำลังเดือด ไอ้ที่น้ำเขียวๆว่ามันหยังเด้อค่ะ น้ำยานางค่ะพี่น้อง เราสิแกงแบบบ้านๆค่ะ นี่น้ำยานางน้ำกำลังเดือดเลย นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเห็ดใส่เลยเด้อค่ะ นี่เห็ดเราใส่ลงไปเลยค่ะ อ๋อ มันเห็ดได้บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันซามใหญ่ไป โอ้ยหลายตัวพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนสิเอามือหยุมโลด วับ ได้จ้ะ เดี๋ยวใส่มันหลาย ค่อยๆหยุมใส่ เอามือเลยค่ะ มือเลย บ้านเรานี่แหละ โอเคนี่เทได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนเฮ็ดผู้เดียว <laughs> ค่อยๆเทลงไปค่ะ เดี๋ยวมันจะเหี่ย นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเบิดแล้ว ปั๊บ จ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดเด้อค่ะ ปล่อยมันสุกสักก่อน ถึงจะปรุงเครื่องนะคะ นี่ เนี่ยพี่น้องแกงเห็ดเผิ้ง พี่น้องหม้อกำลังเดือดแล้วเด้อค่ะ นี่กำลังฟดบุบๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนก็สิปรุง นี่เบิ่งพี่น้องอายมันกำลังเดือดเลยค่ะ นี่พี่น้อง โอ้ยกินกระแซ่บคัก พี่น้องเบิ่งมันเดือดแล้วค่ะ เราเบิ่ง โอ้ยน้ำลายเหี่ยนะเนี่ย เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อยก่อนค่ะ ปรุงเนาะค่ะเนาะ เดือดคักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่จะปรุงแล้วเด้อค่ะบัดนี้ บ่ใส่บ่ใส่หยังหลายค่ะ ปรุงชูรส ชูรส ปลาร้าค่ะ ปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ซิมก่อนเด้อค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ อืม กลมกล่อม ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง วึบ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว โอ้ย นัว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  นัวน้ำยานางนำค่ะ อืม อร่อย ต่อไปเราสิใส่ผักค่ะบัดนี้ เดี๋ยวแม่เทียนใส่ลูกโดดก่อนเด้อ สิใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ลูกโดดก่อน นี่ นี่คือผักติ้วค่ะ ใส่ผักติ้ว ผักติ้ว ผักอีตู่ค่ะ ผักขาค่ะ สุดท้าย จากสวนทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ นี่ โอ้โห กลิ่นหอมพี่น้อง อืม หอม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 พี่น้อง โอ้โห ชิมอีกครั้งค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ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  แซ่บอีหลี ชิมอีก อื้อหือ สุดยอดค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่เทียนจะไปกินแกงเด้อค่ะเด้อ แกงเห็ดเผิงจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวแม่เทียนย่างหมูอีกเด้อค่ะ มื้อนี้มีเมนูย่างหมูนำ หมูจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่เทียนมักดอกแม่เทียนก็สิมาย่างค่ะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแบบใจเย็นค่ะ ค่อยกลับค่ะ ย่างหมูนะคะ แซ่บๆนำกันจ้า ต้องค่อยพลิกพี่น้องแล้วมันสิไหม้ กลับไปกลับมาค่ะ ว้าย ค่อยๆย่างพี่น้องใจเย็นๆ แม่เทียนถ่ายแบบไกลๆให้เบิ่งเลยเดะค่ะนี่ เนี่ย กลับไปกลับมาอยู่ ว้าว ใกล้ได้กินแล้วล่ะค่ะ ค่อยพี่น้อง เดี๋ยวรอมันสุกแล้วค่ะเนาะ น่าจะสุกแล้วค่ะนี่ สุกแล้ว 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 พอดีเลยจ้า เดี๋ยวจะมาหั่นกินข้าวกันค่ะ สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราแกงเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวก็มากินกันเนาะค่ะ หลังจากไม่ทำไม่ได้เฮ็ดคลิปโดนเลยค่ะ เกือบสองเดือนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์พัง นี่ของเขาพี่น้อง อันนี้หมูย่างค่ะ นี่แจ่ว แซ่บๆนำกันจ้า หมูย่างมาใหม่ๆเลยค่ะ สิถ่ายเบิ่งนิดนึงค่ะ อืม ขอพี่น้อง กว่าจะได้กิน เห็ดดอกใหญ่ๆ สุดยอด น้องเห็ดเผิงมา อืม ตอนใหญ่ๆหอนๆเลยค่ะ แบบพี่น้อง มามามาค่ะแซ่บๆนำกัน หมูย่าง มื้อนี้อากาศครึ้มๆพี่น้อง มีลูกโดดนำ ตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆ เห็ดเผิง แซ่บๆพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกแล้วล่ะจ้า สังเกตแล้งคัก นี่เริ่มตกมาสองสามมื้อ มามากินข้าวนำกัน หลังจากไม่ได้เจอกันโดน เห็ดเผิ้งโดนโดนสิได้กินเทื่อพี่น้อง อือ ที่เราแกงว่าหั้นล่ะพี่น้อง สุดยอด หมูย่าง หมูย่าง แซ่บๆค่ะแซ่บๆจ้า หมูย่างว่าหั้นแหละ ตั้งก็บ่โฟกัสกล้อง <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่าแม่เทียนได้โทรศัพท์ใหม่ แล้วเฮ็ดทันได้เป็นแหมค่ะ บ่เคยเล่น iPhone <gasps> ก็ต้องฝึกจักหน่อย ต่อไปนี้ก็สิมีเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมติดตามชมพี่น้อง อื้อ ส้ม ส้มผักติ้วพี่น้อง ส้มอ่อยหล่อย อืม อืม น้องเทียนกินแบบบ้านบ้านใส่ใบย่านางนำ ใบย่านางก็เก็บแถวเรือนนี่ล่ะค่ะ ผักอีตู่ ผักขา แซ่บแซ่บ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปสิยาวเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เทียนกินแซบนัวเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่า คลิปแต่ละคลิปนี่ก็เตรียมตัวติค่ะพี่น้อง กว่าจะได้คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งนี่ โดนเติบเมื่อยพู้นล่ะค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> กดติดตามให้มีกำลังใจแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย